สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน อี พี นี้ถ้าน้องละเอียดโดนนะครับ ขาหมูไม่ยอมแน่นอน ถ้าน้องละเอียดนะครับ ถูกโยนความผิดมาเป็นแพะ ในการที่ไปทำร้ายคู่กรณีในนิทานเรื่องนี้นะครับ ข่อยบอกเจ้าแล้วไม่ยอมแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ เรื่องนี้ครับ เอฟ ซี ครับนะ คนทำเนี่ย มันระยำตำบอลทำมันไม่ว่าครับ ไอ้ทำมันเนี่ยไม่ว่าหรอกครับ มันเป็นเรื่องของพวกคุณ แต่การที่ไปทำมันแล้วก็ไปโยนขี้ให้กับร้อยเอ็ดเนี่ย ผมดูแล้วมันไม่แฟร์สำหรับน้องมัน คือพวกคุณเล่นกันแบบเนี้ย ต้องการให้กับร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดแบบติดคุกเลยอะที่ผมดูนะ นะครับ คือต้องการให้ค้านกันมันค้านการประกันตัว ผมไม่รู้ครับว่าเรื่องนี้นะครับนะ มันจะเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาหรือเปล่า แต่ผมเอะใจรถเก๋งที่ขางนั่นแหละ ไปถามยูทูบเบอร์กกอกเก่าเขาจะรู้ครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับ ว่ารถเก๋งคันนี้ถ้าถ้าใช่คันที่อึ่งขยะในนิทานเรื่องนี้เอาโพสนะ ย้ำครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ ย้ำครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ถ้าใช่จริงนะครับ แล้วก็มาโยนขี้ให้กับร้อยเอ็ดเนี่ยผมไม่ผมไม่ยอมนะ สนุกเลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ การที่เรื่องราวมันก็ยังเป็นกระแสอยู่นะครับ ในประเด็นที่อึขยะถูกทำร้ายเนี่ย แต่ผลของเรื่องนี้นะครับร้อยเอ็ดเราจะต้องมารับกรรมไม่ได้ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว เพราะผมผมดูแล้วไม่เกี่ยวนะครับ คนอย่างน้องทำทำต่อหน้า ไม่จ้างคนอื่นทำหรอกครับนะใครใครเคยเห็นเหตุการณ์ที่ขึ้นบนวัดบ้าง ที่น้องสองคนได้บู๊กับอีอึ่งขยะนะครับ ถ้าน้องมาทำมาทำเอง มันสะใจด้วยครับ ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นหรอกครับ ถ้าเป็นผมผมก็ทำเองครับ ไม่จ้างคนอื่นหรอกครับทำเองมันสะใจฝ่าแค่นั้นครับ แต่น้องมันคงไม่ทำนะครับ แต่ในวันนี้นะครับนะ มันเป็นการโยนแพะให้กับร้อยเอ็ดผมดูแล้วนะครับขบวนการเนี่ยขบวนการโยนขี้กับร้อยเอ็ดซึ่งผมผมไม่โอเคนะ ถ้างานนี้ถ้าร้อยเอ็ดโดนนะนะ จบยากแหละ ผมดูทรงแล้วจบจบยากนะครับ ก็เดี๋ยวจระเข้คงจะสืบนะครับ ว่าเป็นใคร ผมอยากให้จระเข้สืบรถเก๋งคันนี้ ซึ่งเป็นพวกของไอ้โล้นมีอยู่คันมีอยู่คันหนึ่งนะครับ ผมอยากให้สืบตรงนี้ ตอนนี้นะครับ ไอ้โล้นก็ถูกฟาดงวงฟาดงาไอ้โล้นออกมาดิ้นสังเกตครับโล้นออกมาดิ้นมาก ถ้าโล้นไม่ทำโล้นไม่ต้องดิ้นสิจริงไหมครับ อืมนะครับ ถ้าโล้นไม่ทำโล้นไม่ต้องดิ้นสินะครับ โดยไม่ต้องออกมา ฟาดงวงฟาดงาถ้าคิดว่าคุณไม่ได้ทำ คุณก็อยู่นิ่งๆไป นะฝากไว้คุณคิดด้วย เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันพิรุธมันโป๊แตกอะไรหลายอย่าง กับการโยนแพะให้กับโยนขี้ให้กับร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่ง ผมดูแล้วมัน ไม่โอเค ไม่ยุติธรรมกับน้องมันงานนี้พวกมึงเล่นกันแรงมากถ้า <coughs> ถ้ามึงทำร้ายมันทำไปเลย นะครับ ถ้าทำร้ายมันทำไปเลยอย่าไปโยนขี้กับน้องมัน น้องมันไม่รู้เรื่องอะไร นะครับแต่สิ่งที่พวกมึงทำเนี่ย การใช้ทำร้ายคนอื่นเนี่ยแล้วก็มาโยนขี้กับคนอื่นเนี่ย เรามองเกมออกว่าพวกมึงต้องการอะไร นะครับ พวกมึงต้องการอะไรเพราะฉะนั้นผมผมมองเกมนี้ผมมองออก นะครับ ผมมองออก นะครับไม่ใช่ผมมองไม่ออกเพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ผมผม ผมสงสัยไอ้โล้น ผมไม่ใส่ร้ายนะครับ ผมเซนส์ผมเนี่ยมันจะตรงหรือไม่ตรงเซนส์แรงจะแรงหรือไม่แรงผมไม่รู้แต่ว่าผมสงสัยไอ้โล้น นะครับ คนอื่นผมไม่สงสัยเลย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ขบวนการโยนขี้กับร้อยเอ็ดเนี่ย มันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ พวกมึงเล่นสกปรกกันมาก ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิดนะ พวกมึงเล่นสกปรกแล้วพวกมึงเล่นแรงกันมาก ซึ่ง รับไม่ได้ครับ ผมรับไม่ได้คนแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี้ยแล้วแม่งอายุสี่สิบด้วย เป็นไง อายุสี่สิบตัวใหญ่ๆไอ้เหี้ยกูแม่งก็สี่สิบ ตัวกูใหญ่แต่ดีเนี่ยกูอยู่กรุงเทพอีเว นะครับถ้ากูอยู่ในพื้นที่นั้นนะกูซวยอีก นะครับ นะถ้ากูอยู่ในพื้นที่กูซวยอีกแต่วันนี้เนี่ยกูอยู่กรุงเทพวันนี้เกิดเหตุ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ อายุประมาณสี่สิบ อายุประมาณสี่สิบ ตัวใหญ่ๆตัวท้วมๆไอ้อึ่งขยะนี่แหมมึงนี่ มโนเก่งนะกูอยู่กรุงเทพอีเวน เข้าใจปะ คนที่มึงสงสัยอะ คนตัวท้วมๆมันใช่ปะ นั่นแหละ มือฝ่ายโลแล้วตัวท้วมๆผมบอกไว้ให้ นะครับมือฝ่ายโลแล้วตัวท้วมๆตัวเตี้ยๆหน่อยไม่สูงเท่าไหร่ ตัวป้อมๆหน่อย ผมกินเกียนหน่อยดำๆหน่อย นะครับมีอยู่คนหนึ่ง นะครับตัวท้วมๆพอๆผมนี่แหละนะแต่เตี้ยป้อม ไปดูดิ ไปดูคลิปไอ้โล้นช่องเก่าๆอ่ะ เมื่อนานมาแล้วเราลองมาดูเอา มันจะมีบริการคนหนึ่งใส่แว่นอ่ะตัวดำๆมันอ่ะ เดินตามไอ้โล้นอ่ะคนนั้นตัวอ้วนนะท้วม แต่อายุนะครับเกินสี่สิบมึง มึงลงมึงลงพลาด อืม มึงลงพลาด กับอายุนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับงานนี้นะพี่ครับนะ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วยนะครับเรื่องนี้ครับผมดูแล้วมันจบยาก นะครับถ้ามาโยนขี้กันแบบนี้ มันไม่ใช่ทุกคน ผมมองเลยว่ามันไม่ใช่นะครับทุกท่าน ถ้ามาโยนขี้ให้กันแบบนี้ผมดูแล้วนะครับ บันเทิงเริงใจ ไปสิครับเดี๋ยวก็จะเดินทางทำบุญก่อนนะครับ นะเดินทางทำบุญก่อน นะครับเจอกันที่วัดนะสิครับนะส่วนเรื่องนี้สิครับจะจะเป็นต่อไงก็ ว่ากันไป นะครับว่ากันไปตามนั้น นะครับ เดี๋ยวเราไป ทำบุญกันสิครับนะ ทำบุญไปยกช่อฟ้ากันแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูครับ นะครับ โอเคสิครับนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาสนับสนุนฝากกดไลค์ด้วยสิครับวันนี้อาจคลิปน้อยครับนะอาจจะคลิปจะน้อยเพราะว่ามาทำบุญอาจจะไม่มีคลิปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับเรื่องนี้ครับสิครับเราจะไม่ให้น้องละเอียดเป็นแพะนะครับผมไม่ยอมแน่นอน ผมบอกเลยครับ แล้วผมก็พอทราบอะไรมาบางอย่าง ถึงกระบวนการนี้ครับ กระบวนการโยนแพ้กับละเอียดนะครับซึ่ง มันเล่นกันแรงมากนะครับผมบอกเลยเล่นกันแรงมากๆถ้าได้เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับทุกคนนะโอเคครับไปให้พี่ครับเดี๋ยวผมไปทำบุญกันครับขออนุญาตลงคลิปนะครับไว้เพียงนี้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับทุกท่านครับไปเจอกันที่วัดนะครับเดี๋ยวก็ทำคลิปวัดให้ดู บ๊ายบายครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทานนิทานนะครับนิทานเรื่องสมมุตินะครับ